เราก็จะมาเริ่มต้มสาหร่ายกันเลยนะคะ
วันนี้เราก็จะมีไส้กรอกนะคะ เราก็เลยว่าจะทำไข่ตุ๋น
คุณลูกปอกกุ้งจ้า หั่นไส้กรอกเป็นชิ้นเล็กๆจ้า เดิมโอโจ้ด้วย <laughs> แล้วก็มาเตาะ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 
เราก็จะมาใส่มิโซะค่ะ
แล้วเราก็มาใส่คนอร์กันนะคะ ตามด้วยขิงผงค่ะ บดบดบี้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 บดบดค่ะ
นำไปนึ่งกันจ้า ก็จะเอาไม้จิ้มฟันนะคะ ลองจิ้มดู ก็บอกแล้วว่ามีอะไรก็ใส่ไป แล้วก็ทำกับข้าวไม่ได้เก่ง ก็ไม่รู้ค่ะว่าข้างในสุกหรือยัง <laughs> แต่จิ้มไปก็ไม่มีน้ำนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะเอากุ้งมาโรยหน้านะคะ ทำกุ้งต่อค่ะ เย้ เราคิดว่าสุกแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ เราจะมาลองตักเนื้อกันดูนะคะว่าเราจะได้เนื้อที่เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราใส่เครื่องไป ก็ละมุนอยู่นะคะเนี่ย โอ้ ไปค่ะ ไปกินกันค่ะ